สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ อี พี พิเศษนะครับ ซึ่งสนับสนุนโดย Broker eightcap นะครับ Broker ที่มีสัญชาติออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีใบอนุญาตระดับสูง เอ เอส ไอ ซี License ดังนั้นความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือนั้นอยู่ระดับสูงสุดอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญคือมีspread ในการเทรดต่ำมาก เหมาะกับทุก strategy ในการเทรดและที่เป็นจุดเด่นสำหรับ eightcap มากที่สุดผมก็คงจะมองเห็นในเรื่องของมีคู่เทรดคริปโตให้เลือกมากที่สุด และสามารถเทรดบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า tradingview ได้ด้วยนะครับ โดยทั้ง สี่ part นี้นะครับ ผมจะใช้ indicator พิเศษนะครับที่ทีมงานผมทำการ generate ขึ้นเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ นั่นก็คือตัว เอ็ม เอ Adaptive ตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งนะครับความพิเศษคือสามารถทำกำไรได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า Bitcoin Ethereum ทองคำหรือแม้กระทั่ง Forex เองก็ตามนะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆแชร์ระบบไปทีละ อี พี นะ อี พี ที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ อี พี นี้เปิดประเดิมด้วยสินค้าที่ชื่อว่า Bitcoin นั่นเองนะครับ win rate สูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อาร์ อาร์ Risk to Reward Ratio นั้นอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ เพื่อนๆที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี พิเศษใน อี พี ถัดไปนะครับ ดูให้ครบทั้ง สี่ อี พี นะครับ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์สูงสุด ส่วนวิธีการรับตัว เอ็ม เอ Adaptive นะครับทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงเปิดบัญชีกับ Broker eightcap นะครับ โดยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปสมัครนะครับ แล้วก็ฝากเงินเข้าไป แล้วก็แจ้งเลขที่บัญชีเทรดกลับมาให้ผมนะครับ ทาง Line แอดเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะเข้าถึงตัว Indicator เอ็ม เอ Adaptive ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ สาม step ขั้นตอนนะครับ ในการทำกำไร Bitcoin ทำได้อย่างไรนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ ในเรื่องของ template นะครับ อย่างที่บอกนะว่าผมใช้ indicator พระเอกของเรานะครับ indicator หลักก็คือตัว เอ็ม เอ Adaptive นั่นเองนะครับ วิธีการเซตค่านะครับให้เพื่อนๆเซตตามนี้ได้เลยนะ โหมดเป็นเลขหนึ่งนะครับ source เป็นสองนะครับ med len นะครับเป็น ห้าสิบ แล้วก็ ma underscore len เป็น ห้าสิบ เช่นเดียวกัน ส่วน mult นะครับหรือว่า multiply นั้นให้เซตเป็นเลขหนึ่งนะครับ ค่าตรงนี้เป็นค่าที่ผมทำการ optimize มาให้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะ ส่วนรูปแบบของเรื่องสีนะครับ ตัว med med ตรงนี้นะฮะ ก็แนะนำให้เซตตามนี้เลยนะครับ สีศูนย์เป็นเขียวนะครับ หนึ่ง เป็นแดงนะครับ สอง เป็นเหลืองตามนี้นะ มาดูในเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับของตัว เอ็ม เอ Adaptive ก่อนมันคืออะไรนะครับ มันคือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งผมถ่วงน้ำหนักอะไรต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามันเป็นสีแดงนะครับ เหมือนไฟจราจรนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือมีแนวโน้มเป็นทิศทางขาลงอ่ะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เห็นไหมอ่ามันจะช่วย filter trend ให้เรานั่นเองนะ ถ้าเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ เช่นกรอบตรงนี้ เนี่ย จะเห็นว่ากราฟนั้นก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ออกแนว sideway นั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนะครับ ก็แน่นอนมีโอกาสที่จะเป็นทิศทางขาขึ้น แต่ก็ไม่ได้ชัวร์เสมอไปนะครับ อันนี้วิธีการดูนะครับตัว ema Adaptive เนื่องจากมันไม่ชัวร์เสมอไปเราจึงต้องมีผู้ช่วยเสริมนะครับ ซึ่ง indicator เสริมที่ผมจะใช้ใน part นี้นั่นคือตัว ema สองร้อย นั่นเองนะครับ เป็น indicator พื้นฐาน basic เลยนะครับอ่าอันนี้ผมเปิดขึ้นมาให้ดูนะ ดูค่าของมันนะ ema สองร้อย จริงๆนะครับ ตรงนี้ความยาวหรือว่า length ก็คือ ema สองร้อย นะครับ ให้เพื่อนๆเซตค่าตามนี้เลย มาถึงในเรื่องของ step นะครับ step ที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมจะใช้ในเรื่องของ ema สองร้อย นั่นแหละครับ เพื่อ bias trend ใหญ่นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแท่งใดก็ตามนะครับ ในอนาคตมีราคาปิดอยู่เหนือ ema สองร้อย นะครับ ผมก็จะมองเป็น setup ของการเทรดขาขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ลองไปดูกันนะ ดูเส้นสีขาวก่อนดีๆนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามมีราคาปิดนะครับ เช่นแท่งนี้ ขออนุญาตย้อนหนึ่งแท่งนะครับ แท่งนี้เป็นแท่งที่ทำให้เกิด step ที่หนึ่งเกิดขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่าเส้นสีขาวอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วราคาปิดก็ไปปิดได้เป็นไงครับ อยู่เหนือ เส้นสีขาวคือ ema สองร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นมองแล้วว่าเป็นขาขึ้นแล้วครับ เป็น up trend แล้วใน step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับ เราจะใช้อะไรครับ ใช้ ema Adaptive ให้เป็นประโยชน์ครับ ผมจะรอให้ ema Adaptive เนี่ยเปลี่ยนจากสีอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นแดงเหลืองเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ เพื่อให้มันสอดคล้องในความเป็น up trend นั่นเองนะ ขออนุญาตขยับหนึ่งแท่งนะอ่ะ จะเห็นว่าตัวนี้ครับ ema Adaptive เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับความพิเศษของ ema Adaptive คือมันมีการกรองเทรนที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะครับ ดังนั้นมันมองเป็นขาขึ้นเรียบร้อยเช่นเดียวกันแล้ว เพราะฉะนั้น step ที่สองนะครับของแท่งสีแดงตรงนี้นะฮะ ก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า ema Adaptive เปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเอง step ที่สองก็เริ่มขึ้นละ พอเราเจอ หนึ่ง และสองนะครับ เราสามารถที่จะ take action นะครับใน step ที่ สาม ได้เลยนะครับ โดยการเปิดเลยครับ เปิด buy นะ เปิด buy ที่แท่ง setup ตรงนี้นะฮะ แท่งแดงตรงนี้ เปิดที่ไหนครับ เปิดที่ราคาปิด ถูกปะ เปิดที่ราคาปิดนะครับ เพราะมันแท่งสีแดง ส่วน stop loss นะครับ ฟังดีๆนะครับ ให้เอาไว้ที่เส้น ema Adaptive นะครับ เผื่อลงมาต่ำกว่าเส้นเล็กน้อยนะครับ อ่า ระยะ take profit target นะครับ วางไว้ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ เท่า เฮ้วางตามนี้เลยครับ ความแม่นยำอย่าลืมนะครับ ระบบนี้อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่น้อยเลยนะสำหรับคนที่เทรด Bitcoin นะครับ ผม back test มาให้เกือบ สอง ปีนะฮะ เดี๋ยวช่วงท้ายจะมีการ back test ให้ดูนะครับ ดูตัวอย่างที่ผมทำการ back test นะ หลังจากเรา set up เรียบร้อยแล้วนะครับ risk ที่ใช้ผมแนะนำให้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ปล่อย play ครับ โอ้ ไปไกลเลยนะฮะ ไม้นี้มันเกิด gap นะครับ ระหว่าง time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็ได้ไปน่าจะไป take order order ได้ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ปิดกำไรมากกว่าปกตินะครับ มากกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อันนี้เกิดจากตลาดนะครับ ไม่ได้เกิดจากระบบมันมีความพิเศษอะไรใด ๆ นะครับ อาจจะตลาดจะมีความกระชากนะครับ หรือว่าเป็นวันหยุดนะ ก็ทำให้ปิดออเดอร์ได้สูงกว่า ที พี นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น reward ที่ดีนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างในการเทรดขาลงกันนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นครับ มาถึงตัวอย่างในการเทรดขาลงนะครับ ผมเอาตัวอย่างจากการที่ผม back test มาเลยแล้วกันนะ step ที่หนึ่งนะครับ คือผมจะรอให้มันมีแท่งปิดเนี่ยปิดต่ำกว่าเส้น ema สองร้อย เห็นไหมครับ ซึ่งเพื่อนๆจะมองเห็นว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่ปิดต่ำกว่า ema สองร้อย นะครับ ส่วน step ที่สองนะครับ ema adaptive นะครับ หรือตัว MA adaptive นั้นจะต้องเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้มันเปลี่ยนจากเหลืองมาเป็นแดงตั้งนานแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปิด short ได้นะครับ ที่ราคาปิดตรงนี้เลยนะ stop loss นะครับวางไว้ที่ MA adaptive นะครับอาจจะวางเหนือขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะส่วนระยะ take profit target นะครับก็ขยับมา หนึ่งจุดสี่ เท่าเห็นไหมฮะหลังจากนั้นราคาก็วิ่งลงมาชนเรียบร้อยนี่แบบนี้เองนะครับไม่ยากเลยนะครับสำหรับขา short นะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าผมทำการ back test ให้ดูเนี่ยนะครับใน อี พี ที่หนึ่ง อี พี พิเศษนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยระยะเวลาประมาณ สอง ปีนะครับ win rate สูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูบางขั้นบางตอนแล้วกันนะครับบางช่วงนะอาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถรับ indicator ตัวนี้นะครับแล้วก็นำไป back test ได้ด้วยตนเองนะครับผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะมันจะได้เกิดความรู้มากขึ้นนะครับ อ่ะขา short อีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะ ก็ไม่ยากนะฮะเพื่อนๆจะมองเห็นว่า ตรงนี้มันได้ short เพราะอะไรครับ เพราะว่าแท่งเทียนตรงนี้นะครับมันปิดต่ำกว่า ema เส้นสีขาวนะครับหรือว่า ema สองร้อย นะครับผมก็ทำการ short เพราะ MA Adaptive ก็เป็นสีแดงแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ที พี ไปเนาะ ถัดมานะครับตรงนี้เป็นขา short เช่นเดียวกันนะครับทำไมถึง short ได้นะ เพราะว่าตัว MA Adaptive นั้นเปลี่ยนจากเหลืองมาเป็นแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ทำการ short ไปแล้วก็ตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่ เท่า ถัดมาก็ได้ short อีกครับ เพราะอะไรครับดู MA Adaptive นะครับ มันไหลลงมานะแล้วมันเปลี่ยนจากแดงเป็นเหลืองแล้วเหลืองมาเป็นแดงเห็นไหมส่วน ema สองร้อย นะครับไม่ต้องพูดถึงนะราคามันอยู่ใต้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ทำการเปิด short นะครับที่แท่งที่มันเป็น setup ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ MA Adaptive ด้านบนเห็นไหม ตัว MA Adaptive นะครับผมว่ามันเป็น indicator ที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ ใช้กรองเทรนได้ดีนะเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะครับผมจะทำการเทรดให้ดูนะครับในคู่ Ethereum นี่ Ethereum ก็เทรดได้นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างขาขึ้นกันบ้างนะฮะดูแท่งเทียนที่มันสามารถปิดเหนือ ema สองร้อย ได้นะครับ เช่นแท่งนี้เห็นไหมฮะ แท่งนี้ปิดเหนือ ema สองร้อย ได้ ปิดได้ปุ๊บนะครับเช็ค MA Adaptive นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นสีเหลืองอยู่ นะครับแท่งถัดมาขยับเป็นสีเขียวแล้ว ก็คือแท่งนี้แหละครับ แท่งเดียวกัน ผมก็ทำการเปิด buy ไปครับ stop loss วางไว้ที่เส้น MA Adaptive หลังจากนั้นหลังจากเปิด buy ไปนะครับ ราคาก็ผันผวนนะครับ เกือบชน SL เห็นปะ แต่มันก็ขึ้นไปชน ที พี ได้นะครับ อาร์ อาร์ ตั้งไว้ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ อ่านี่ หนึ่งจุดสามหก นะ ขยับไปนิดหนึ่งนะฮะ อ่า หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เรียบร้อย ก็เทรดไหนที่ผมเทรดชนะนะครับ ผมก็จะ back test แล้วก็ mark เป็นเส้นสีเขียวไว้นะครับ ส่วนเทรดที่แพ้นะครับ อย่างเช่นเทรดนี้ เป็นเทรดที่แพ้นะครับ ผมก็เข้าบริเวณตรงนี้นะครับ หลังจากที่ MA Adaptive นั้นเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนจากเหลืองเป็นแดง ผมทำการเข้าออเดอร์ไปบริเวณนี้นะครับ แล้วจะสังเกตว่า ที พี เราอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงนะครับ มันวิ่งขึ้นไปชน stop loss ก่อน ผมก็จะมาเป็นเส้นสีแดงไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างที่มีทั้งการแพ้และการชนะนะครับ แต่ทั้งหมดนะครับ อย่าเชื่อผมนะ อยากให้เพื่อนๆลองดาวน์โหลดตัว Indicator MA Adaptive นะครับ โดยการเปิดนะครับบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับของ eightcap นะครับโบรกเกอร์นี้เขามีคริปโตเคอเรนซีให้เทรดมากกว่า สองร้อย คู่เลยนะฮะ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถเทรดผ่าน tradingview ได้ด้วยนะครับ และ MA Adaptive ตัวนี้ก็รองรับเฉพาะ tradingview เท่านั้นนะครับ จะไม่มีในแพลตฟอร์ม mt4 หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปทำการบ้านดูนะครับ น่าจะสร้างกำไรให้เพื่อนๆได้พอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดทั้ง สี่ อี พี พิเศษนี้นะครับ จาก eightcap ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ